สามตัวมือมันไปลูบ
อืม
ค่ะปู่
อืม
เห็นบ่เขาจะเจ้าหุ่นไปขึ้นมายืนไว้ขึ้นนั่งเฮี้ยงกับนั่นทั้งใต้มันจะมีพ่อสอการเขาเจ้าเฮ็ดนั่น
อืม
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 พ่อสอเท่านั้นเท่านี้บ่เข้าใจบ่หน้าที่สั่งไว้
ค่ะอืม
มันจะมีบอกอยู่ได้ล่ะ
อืม
ก็ว่าเป็นพ่อสอนนะปู่
อืม
มันออกบ่มึงว่าบัด
จ้า
อืม
กูเห็นพ่อสอมันวางสิอยู่ในหัน
อืม
อืม
ที่ปูเห็นมันมี326คือว่าอยู่ในหันก็ครบอยู่นี่แหละเลขก็ออก 326กันแล้ว
อืม อืม
อืม
เมื่อปีพศ33ขึ้นก่อนเนาะ
ค่ะ
บัดสุดท้ายเจ้าของก็คือพ่อได้บัดเดี๋ยว
ค่ะ
โอ้ใครกูซื้อพะว่าได้บัด
จ้า
บัดนี้งวดนี้ให้ได้สิได้จังซั่นล่ะบัดนี้ปู่ ลูกหลานเขาจะได้จังซั่นบัด
ว่ามันจะได้ง่ายค่าหยัง
ค่ะ
ภาษาเลขซื่อๆ
โอ้อยากได้เด้บัดนี้ปู่เด้บัดนี้โปรดภายลูกหลานเท่าตัว
อยากได้น้ำปูนี่แหละค่ะ
ปู่ถามมึงนุ่มแปลปริศนาเป็นบ่
บัดนี้
บ่เป็นแต่ปูปึกคือหยังนี่
ปึกคักปู่
เอาปู่ถามมึงดู
อืม
ค่ะ
ผู้ชายสองคน
อืม
ผู้ชายสองคน
ไปไล่ขาไม่ยิ่งผู้หนึ่งแม่
อืม ผู้ชายสองคนไปไล่ขาผู้หญิงผู้หนึ่ง541อีกติบ่ปู่
ที่หนึ่งจังได้ หามาใส่
ติผู้ชายในน้ำหาน้ำหกบ่แม่นติปู่
หาของว่ามึงจะคนมันก็เปิด
สองคน
ชายสองคน
แค่ ฮะ
<laughs> สันตัวบัดนี้สันตัว
มึงจะไปเอาหาเอาหกมาใส่
เออ
สอง บ่ปู
แต่ยังว่าผู้ชายสองคน
อืม นั่นล่ะ
ไล่ขาไม่ยิ่งแต่ผู้หนึ่งมึงยังบ่เข้าใจอีกที
นั่น
บ่ค่ะปู
นี่ล่ะย้อนลูกปึกนี่ล่ะปู่ก็มันสิบ่ได้น้ำหมู่น่ะ
หนึ่งก็เป็นหนึ่งอยู่สองก็เป็นสองนี่ก็ปึกขึ้นหนาเนี่ย
อืม
204บ่
ของตัวที่อย่าง
อืม
ผู้ชายสองคนไล่ขาไม่ยิ่งผู้หนึ่ง
214
ไปอยู่214ก็ได้ใส่ โอ้ยบ่ถึงดอกเลย
บัดนี้ เออ <laughs> ไอ้ปู่เสลยแล้วก็สิถือกู
ปูเสลยให้ลูกแหน่
บ่ถือ บ่ถือดึกเลยคันปึกปัน
อืม
ก็ย้อนมันปึกนี่แหละปู่ขอได้แต่โชคแต่ลาภแต่ก้อยอยู่นี่ล่ะปู่
ฮะบูก็สิเว้าเลขล่างให้ฟังมึนๆ
ค่ะปู่สาธุ
ค่ะปู่
มีผู้ชาย
อืม
เว้ากันง่ายๆเนาะมีผู้เฒ่าผู้ชายกับบ่เฒ่าน่ะอยู่นำกันน่ะ
อืม
แต่ว่าผู้บ่เฒ่าเนี่ยนอนหมุนตักผู้เฒ่า
ตัวได้บัดนี้ปู่
นี่ล่ะมึงคิดว่าจังไดบัด
ผู้ชายผู้เฒ่า
ผู้เฒ่านี่น้ำหยัง
น้ำเก้าปู่
เก้า
บ่เฒ่าล่ะ
บ่เฒ่านี่แหล้วบัดนี้ปู่น้ำหยังบัดทีนี้
ผู้ชายเนี่ยเขาจะเอิ้นน้ำอิหยัง เขาบ่เฒ่า คันเฒ่ามันก็เป็นเก้าแล้วบ่เฒ่ามันก็เป็นห้าบ่แม่นติ
ผู้ซะ ค่ะปู่
95
ก็
ก็เท่านั้นแล้ว
ค่ะ
อันผู้ชายสองคนอิหยังเด้บัดนี้ปู่
เนี่ยมันอาจจะเป็นสิแล่นบนแล้วกูบ่บอกมึงฟังแล้วมันปึกแล้วกูก็เศร้าบอกแล้ว
มันได้ตัวใดล่ะบัดนี้ปู่ บอกลูกแหน่ปู่
เออ ถ้าปู่บ่เฉลยลูกหลานก็สิมืดตื้อลืออยู่นั่นแหละครับ
นั่นแหล้ว ปึกอยู่นี่ล่ะปู่บัดนี้ เขาได้สามตัวเจ้าของสิได้แต่สองติบัดนี้ปู่
สิปึกหยัง มึงขี้ไรเองเนาะ
ปู่ก็บอกลูกแหน่
เอาก็กูบอกสองตัวเนาะกูบ่ทันบอกสามตัวอยู่
โอ้ย สาธุจ้า
เอาสองตัวกูก็บอกแล้วเลยแล้วจะชูแล้ว
จ้าปู่95ติปู่
อืม
จะมีเท่านั้นแล้วกูบ่มีแนวบอกมึงเนาะ
ค่ะ
สามตัวท่านได้บอกลูกบ่ค่ะปู่
ยังเด็กอยู่ถาดนี่สามตัว
โอ้งวดนี้แม่นบ่ค่ะปู่
บางงวดนี่แหละมันอยู่อย่างที่แหละบ้านไม่ให้ทายออกไปหรอก
อืม อืม ค่ะโอ้
เอาน่ะมันโซมันกลับด้านมัน
บ้านถิ่นใหญ่เนี่ยเขามาเอา
โอ้ค่ะ
เล็กน้อยมาขอ
อันนี้ 83อืม
เลขขันน้ำมนต์งวดก่อนเนี่ยมันก็ออก63กับ65เด้
อืม
อัน
งวดนี้ก็ได้เท่านี้แหละ
นี้อหย่าง326บ่นะปู่
สองจะใช้
ห้า
356
มึงเบิ่งหกมาได้ใส่เก้าบ่แม่นบ่หันลงไปทางนั้น
เก้า เก้าหยังบ่นี่
อันนี้เลขหาบ่แม่นบ่
953บ่ค่ะปู่
อืม
โอ้ย
โอ้ย ปึกเนาะปู
กูบ่แม่นแนวเว้านำมึงดอกเดี๋ยว
่ 953
มึงจะเป็น YouTube ได้ไงคือปึกแท้ ฮะ
เบิ่งเอาโลดเด้อพี่น้อง
มึงก็คือยังเรียนหนังสือสูงอยู่
เออแล้วเราปู่ให้แล้วพี่น้องวันนี้ อ่ะนี่แล้วพี่น้องเบิ่งเอาเด้อผู้ใดสิได้โชคได้หมาน อืม ต้องอวยอวยนั่นเด้อ
กูก็ฮอดแต่เห็นนี่แหละ
ลูกอวยลูกปู่อวยขึ้น
เออนี่นี่เออเนี่ย
อวยนั้นบ่ถือ
อวยบ่ถือกูเอา
นั่นเห็นบ่
โอ
ปู่อว้ย
ยเฮ็ดให้ถือแล้วนะมึงก็อวยใจเอา
เออเออ
นั่น
ตัวนั้น
เออนี่
เห็นบ่
โอ้ย
โอ้ย
ถือโพดแล้วเนาะเลขนี่
อันนี้แปดยังนี่ปู่
เอ้าก็คือกันตัวกับตัวนี้มันก็เบิ่งเอาตัวนี้
อ๋อ
มันมันศูนย์เนี่ยนะ
อ๋อ
83
อ๋อ อ๋อพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเอ้ย
เอาไปซื้อไปหาเบิ่งหาบุญมีก็ได้ไปล่ะกินได้ท่าน
ค่ะสาธุปู่
ไปเป็นไทยน้ำบ้านน้ำเมืองเขาก็เบิ่งคือแต่เก่าคนคือเขียนไปเบิ่งก็หลายแต่เลขอาจารย์ใดแล้วก็ปวดเลย
พูน่ะ พูน่ะพูนั้นบ่นี่ 83พุ่น เอ้ยปูน่ะ
ฮะ
ของปูน่ะ
867
ลูกขี้ไก่ปูก็บ่เอิ้นใส่ลูกแน่เนาะ
63 เมื่อกันได้ไปราคาบ่น้ำเนาะ
ไก่2-3เที่ยอยู่
ตามยังกับเรื่องของมึงแล้วบ่เกี่ยวกับกูด้วยล่ะ แต่ปูจะไปเอิ้นคนมักง่ายสมบัติ
เอิ้นใส่ลูกแน่มัน
ประกาศโป้งโป้งปานนั้นมากูไม่ได้ประกาศน้ำผู้ใดได้สูตรเขียนเลขล็อกปะว่าปาโทมันก็หลาย
<laughs>
เทียนเลขล็อกมาพะดัน
ลูกเอาออกให้ครับปู
มันมาสอนกูดอก สอนปู่ได้ยังไงมาหน่อยมึงเกิดเมื่อ
ไม่ไหวนะ
ลูกบ่ได้สอนลูกสิเอาออกให้ปู่
วาน มึงว่ากูอายุหน่อยๆสม
โอ้สาธุ
นึกว่ากูอายุเท่าไหร่
อายุเท่าใดปู่
เอาปู่ถามมึงดู ถ้ามึง ตอบอายุปู่ถือปู่จะให้รางวัลที่หนึ่งมึงลดมึง
อืม
อุ้ย อายุเท่าไหร่แม่
ให้ฮอตสองคนนะชุบปรึกษากันว่ากูอายุเท่าไหร่
นี่ตรงนานี่แล้วมันสิบ่ได้นะชนะ
เขาทายก่อน
ยังพูดว่าได้เท่าไหร่
อยากฮู้ปู่
ได้เท่าใด ได้เท่าใดครับปู่
8 กับ 9
เอาลูกไทยถือตัวสันนะปู่ สา
นานสาธุ
ธุ
มีแห้งไปว่ากูอายุหน่อยเท่าไหร่ว่า
ว่าแต่ก็ว่าลูกว่ายันบ่ฮอดไหม
ป้าลูกก็ว่ามันบ่ฮอด89พุ่นเนาะปู่ลูกก็ทายแค่ 70
บ่กล้าเว้า
เอามึงหูจักไอ้ตาท่องสุกไอ้บ้าน หนองบัวบานเสี้ยนเล็กล็อกบ่
รู้จักค่ะ
ฮู้จักปู่
บักท่องสุกใจยากนะ
ค่ะ
มึงว่ามันเฒ่าบ่นะ
เฒ่าปู่
เฒ่าอยู่ปู่
แต่คนละเรื่องเลยเหรอกับปู่น่ะ
เซี่ยวกูเด่น
บา
ป้า
ดคนละหน้าตา
รุ่นเดียวกันเนี่ย
ค่ะ คนละหน้าตาเลยล่ะปู่
89 ปีคือกัน
แม่นบ่ค่ะ
มึงเบิ่งมันบ่
จ้า
ค่ะนั่นล่ะก็ลูกสิบ่กล้าเว้าหลายกว่านั้นน่ะ
มึงหูจักบักข้ามบ้านหนองบัวบานบ่ ข้ามเชียน พ่ออีเดือน
บ่จักปู่
บ่รู้จักจ้ะ
รู้จักแต่พ่อตาทองสุขจ้ะ
ปู่เขียนให้แล้วพี่น้อง
ปู่เขียนให้กับมือครับ
รางวัลที่หนึ่งแล้วบัดนี้389
เห็นว่ามันถือ
สาธุพี่น้อง983พี่น้อง
ไปจับลอตเตอรี่เอา
983
983
โอ้ยเนี่ยบอกดอก
ไม่ได้
ปู่เขียนให้กับมือเลยพี่น้องค่ะ
ไว้ไหมแล้ว
สาธ
เขียนให้กับุมือค่ะพี่น้องค่ะรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง รวยรวยพี่น้องรวยรวยเดี๋ยว
มันเอียงเลยมือเนี่ย
เฮงเฮงปังปังนะพี่น้องเด้อนี่แหละปู่เขียนให้กับมือค่ะพี่น้องค่ะ
มึงดูไผสิได้เงินปู
สาธุสาธุ
งวดบางหนึ่งเนี่ยจุ่มเอาไปเลข3ตัววางในนางข้างอ้อยอ้อยอยู่แล้ว
ค่ะปู่
อืม
ขนาดบอกว่า765มันบ่ออกมันจะออก865
อืม
อืม
ได้ก็พากันไปซื้อได้กินได้ท่านปู่บอก
อันมันออกอันนี้คือออกอันนี้มันเนี่ยปู่
มันก็บิตัวผู้ให้บนมึงก็จะดึงก็จะออกล่างตัว
อืม อืม
มึงตอบถือกันเด้
อืม อ๋อจัดไปสาวอ้อผ้ามวน
บ่รู้น้ำแหล้วปู่ให้แล้ว
อืม
จ้าปู่
มึงเอาเป็นมึงก็ถือแหละ
อืม
ก็สิเอาแต่อยู่นี่แล้วปู่
อืม
จะแล้วแต่โตแล้ว
อืม
ปฏิว่าได้เลขออกมาปฏิว่าปฏิว่าได้แล้ว
เออ
ซื้อจะได้กระดาษในมือบ่ซื้อก็ที่วางจันตัว
<laughs>
ผู้ลังคน ปู่เขียนใส่มือ
จ้า
เมียบักพันบอกอีเล่าบอกอีนึงน่ะอ้วนๆเตี้ยๆปู่เขียนให้มันตั้ง2
ค่ะ อืม
งวด 3 งวดมันก็บ่ได้เงิน
อืม
อืม
เมื่อที่ว่ามันออก852มันก็บ่ได้เด้
อืม
ฟ้าสามตัวตรงๆเลยนะปู่
ปู่เขียนให้มัน352เขียนใส่มือมัน
อืม ค่ะ
ยังบ่ซื้อแต่3ตัวแล้ว2ตัวบ่ซื้อแล้วอีพอเสร็จแล้ว ย่านรวยมันว่าเลขออกมาบัด
<chuckles> จ้า
ก็เลยบอกปริศนา8กับ3มันก็คือกันนี่ล่ะล่ะเหลียว
ค่ะ
จ้า
ถ้ามึงเข้าใจมันกับปริศนามันสู้กับแปลเอาเป็นนั่นน่ะ
อืม
เปียติบัดนี้
อืม อืม